รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำส่วนราชการสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ นายสุภชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำส่วนราชการกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี ประกอบไปด้วยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ รวมทั้งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและภาคธุรกิจเอกชนด้านการท่องเที่ยว ร่วมกันปลูกต้นลำดวน ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษภายในบริเวณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เป็นร่มเงาในสถานที่ราชการ สำหรับการปลูกต้นไม้หรือปลูกป่าเนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ มุ่งสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกภาคส่วนได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยเฉพาะการเพิ่มพื้นที่สีเขียว การเพิ่มปริมาณต้นไม้ในสถานที่ราชการ ตลอดจนวัดวาอารามต่างๆ เป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีช่วยลดปัญหาโลกร้อน ซึ่งภาคราชการต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ภาคประชาชน ในการปลูกต้นไม้ให้เป็นร่มเงา เป็นที่พักผ่อนของประชาชน ตลอดจนเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติในอนาคตอีกด้วย ซึ่งการมีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้และดูแลรักษาต้นไม้ ถือเป็นเจตจำนงของชาวจังหวัดศรีสะเกษที่จะยึดถือปฏิบัติร่วมกัน วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุภชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน